สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็ พาเพื่อนๆนะครับมา เที่ยวอีกแล้วนะครับ วันนี้มองมุมใหม่กับPrasert Th นะครับ ก็ มีโอกาสนะครับได้นำเพื่อนๆนะครับ มาที่คาเฟ่ ที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งนะครับในภาคอีสานตอนบนนะครับเพื่อนๆนั่นก็คือ Sea the Sky Resort นะครับ and Cafe นะครับ ที่มีจุดเด่นก็คือเครื่องบินลำใหญ่นะครับเพื่อนๆ เครื่องบินลำใหญ่นะครับ เป็นจุดแลนด์มาร์คนะครับเพื่อน จุดแลนด์มาร์ค ที่มีร้านคาเฟ่อยู่ด้านในเครื่องบินนะครับลำใหญ่มากครับเพื่อนๆถือเป็นจุดเช็คอินที่ ยอดฮิตนะครับแล้วก็ น่ามาเที่ยวชมนะครับ สำหรับคาเฟ่แห่งนี้นะครับเพื่อนๆก็ ตั้งอยู่ที่อำเภอสว่างแดนดินนะครับจังหวัดสกลนครนะครับ ก็ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับถ้า เพื่อนๆนะครับอยู่ละแวกใกล้เคียงก็ แวะมาเที่ยวชมได้ครับ นอกจากเครื่องบินแล้วนะครับเพื่อนๆก็จะมีที่พักนะครับ สไตล์ รีสอร์ทสไตล์ยุโรปนะครับ ก็จะออกสไตล์นอร์ดิกนะครับ ถ้าผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่าการตกแต่งเนี่ยออกแนวยุโรปจริงๆครับเพื่อนๆ สำหรับการท่องเที่ยวครั้งนี้นะครับก็ได้มีโอกาสนะครับขี่รถไฟฟ้านะครับสามล้อไฟฟ้านะครับเพื่อนๆเที่ยวชมสวนดอกไม้นะครับ เดี๋ยว ตอนนี้รอบแรกก็จะพาเพื่อนๆวนดูรอบๆก่อนนะครับเพื่อนๆ ทางคาเฟ่นะครับก็ได้ปลูกสวนดอกไม้นะครับ แล้วก็มี พันไม้ต่างๆนะครับให้แวะชมนะครับระหว่าง ที่ ขี่รถนะครับ จักรยานไฟฟ้านะครับ สำหรับ รถสามล้อจักรยานไฟฟ้าก็จะมี บริการนะครับอยู่ตรงบริเวณหน้าหน้าเครื่องบินนะครับ มีดอกทานตะวันสวยงามเลยนะครับ อันนี้ก็วนให้เพื่อนๆดู ดูหนึ่งรอบก่อนนะครับ อันนี้ก็ต้อง ขอขอบคุณน้องพราวนะครับที่ช่วย บังคับรถให้นะครับระหว่างถ่ายนะครับเพื่อน สำหรับคาเฟ่แห่งนี้ก็มีพื้นที่ค่อนข้างที่ใหญ่ๆนะครับเพื่อนๆใหญ่มากทีเดียวครับ เราขี่รถไฟฟ้านะครับวนหนึ่งรอบนะครับ ก็จะได้เจอกับ ดอกไม้นะครับ แล้วก็ มีการบริการเพิ่มเติมก็คือการนั่งรถไฟ ขนาดเล็กนะครับ รถไฟจิ๋วนะครับ เดี๋ยว ก็จะพาเพื่อนๆไปชมนะครับ อันนี้ก็ดูใกล้ๆนะครับ เครื่องบินก็ลำใหญ่มากครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นเครื่องบินรุ่นไหนนะครับ แต่ก็ ลำใหญ่มหึมานะครับ มโหฬารเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆ อันนี้ จะสังเกตว่าถ่ายใกล้เนี่ยถ่ายไม่ได้ทั้งลำเลยนะครับเพื่อนๆ พูดถึงดอกไม้นะครับ ก็ ช่วงนี้นะครับ ก็เป็นช่วงที่เป็นช่วงฤดูหนาวเนาะ ก็มีการนำพันไม้หนาวนะครับ อันนี้ก็ต้นเป็นต้นคริสต์มาสนะครับ จัดเป็นสวนขนาด ใหญ่ทีเดียวนะครับ เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เที่ยวชมนะครับ แล้วก็ เก็บภาพนะครับ ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นก็จะเป็นรถสามล้อไฟฟ้านะครับ ก็ มีการใช้บริการชมสวนนะครับ ขี่ชมสวนนะครับเพื่อนๆ อ่าอันนี้เป็นรอบที่สองนะครับ ที่เราขี่รถไฟฟ้าวนเข้าไปนะครับ เพื่อนๆก็มีโอกาสลงไปถ่ายรูปนะครับ กับดอกไม้ดอกทานตะวันนะครับ อันนี้ก็เป็นทุ่งคอสมอสนะครับ หลากสีสันนะครับ สวยงามมากเลยครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ ถึงคิวเราแล้วนะครับ บอกเพื่อนๆนิดนึงนะครับ ก็คือ การที่จะต้อง ได้นั่งเครื่องบินนะครับ นั่งคาเฟ่บนเครื่องบินนั้น เราก็จะต้องจองคิวนะครับ บริเวณเคาน์เตอร์ด้านล่างนะครับเพื่อนๆนี่น้องพาวก็ได้คิวแล้วนะครับ ไปวันนั้นก็ได้คิวที่ แปดสิบแปด นะครับ ถือว่าคนเยอะพอสมควรนะครับเพื่อนๆอ่าเข้ามาที่ประตู เครื่องบินข้างในก็จะเป็นที่นั่งของคาเฟ่นะครับ เดี๋ยวเราจะแวะไปชม ปีกเครื่องบินกันก่อนนะครับเพื่อนๆ
เดินไปถ่ายอยู่ตรงนู้นไหมไปถ่ายอยู่ปีกเครื่องบินไหม
เดี๋ยว น้องพาวจะพาไปชมนะครับ ปีกเครื่องบินนะครับ ด้านขวานะครับเพื่อนๆด้านขวาของ
ไปเลยเดินไป
ของตัวเครื่องนะครับ ก็ลำใหญ่จริงๆนะครับเพื่อนๆเขาก็ สามารถนำมาตั้งวางได้เนี่ยก็ถือว่า
เอาหันมาทางนี้
ดีนะครับสำหรับ ทางภาคอีสานของเรานะครับก็ไม่ค่อยได้มี
หนึ่งสอง
จุดแลนด์มาร์คต่างๆนะครับน้องปาก็ชอบมากครับถ่ายรูปเป็นที่ระลึกครับบริเวณนี้นะครับเพื่อนๆ
ไปนั่งนู่น
เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปที่ในตัวคาเฟ่กันเลยนะครับ
ไปหากวินดิกวินอยู่ไหน นู่นพี่พีอยู่นู่น
เข้ามาแล้วนะครับ หน้าตาข้างในก็ยังเป็น โดยส่วนรวมนะครับภาพรวมก็ ให้ความรู้สึกนะครับ ของเครื่องบินโดยสารนะครับอันนี้ก็ เจอกับคณะของเรานะครับก็กลุ่มของเราก็มาแบบครอบครัวนะครับ มี น้องๆนะครับแล้วก็
เดี๋ยวพ่อจะถ่ายให้
มี เด็กๆนะครับมาด้วยนะครับ
เอาหันมาหันมา หันมาเด้อ ทีม
สำหรับ
ทีมกวิน
ในตั๋วเข้าชมนะครับ
อิง
สำหรับ
หนึ่งสอง
ตั๋วเข้าชม
พี่บังอิง
คาเฟ่แห่งนี้นะครับก็ตอนซื้อตั๋วเข้ามานะครับ ทางเจ้าหน้าที่เขาจะเลือกนะครับให้เราเลือกนะครับ ขอไปนะครับ ให้เราเลือกว่าเราจะขึ้นข้างบนเครื่องบินด้วยไหมนะครับก็จะมี ตั๋วนะครับ ตั๋วเครื่องดื่มนะครับและก็อาหารฟรีนะครับขึ้นมารับบนเครื่องบินได้เลยนะครับ คนละหนึ่งเซตนะครับแต่ว่าถ้า เป็นตั๋วอีกประเภทหนึ่งนะครับก็คือ จะไม่ไม่ขึ้นมาบนเครื่องบินนะครับก็จะ มีตั๋วที่ซื้อเข้ามาก็จะได้เล่น รถสามล้อไฟฟ้านะครับขี่ชมสวนแล้วก็รถไฟขนาดจิ๋วนะครับ ขี่ชมสวนนะครับ เช่นกันนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็ความแตกต่างกันเนาะ อันนี้ก็นำภาพบรรยากาศนะครับเด็กๆก็จะขี่ รถไฟฟ้านะครับ บรรยากาศมุมสูงก็มองได้สวยทีเดียวนะครับ โซนฝั่งนี้ก็จะมองเห็นโซนที่พักนะครับพร้อมกับ รีสอร์ทนะครับของคาเฟ่นะครับที่เปิดให้บริการนะครับ ท้องฟ้าวันที่ไปแจ่มใสนะครับสวยงามนะครับทำให้ ได้ภาพที่สวยงามมาฝากเพื่อนๆนะครับ มี แนวดอกไม้นะครับต้นคริสต์มาสสวยงามนะครับเพื่อนๆสำหรับ
เดี๋ยวค่อยวันหลังค่อยมา
สุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้เพื่อนๆนะครับช่วย กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจนะครับการทำคลิปของผมด้วยนะครับสวัสดีครับ